สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านหนองกุงวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปชม สุขาดีมีความสุข ไปกันเลย
เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องเรียน เสียงหัวเราะที่มีความหวานสุขาในโรงเรียนแห่งนี้ สะอาดสดใสใจเบิกบาน สุขาดีมีความสุข ชีวิตเราสดใส
นี่คือห้องน้ำชาย
ทุกวัน เรียนรู้ไปอย่างสุขสม
นี่คือห้องน้ำหญิง
ในโรงเรียนบ้านน้องกงวิทยาคาร
สุขายดี มีความสุข เพราะเรามีห้าสอไปดูกันเลย
ทุกครั้งที่เดินผ่านไป
สอหนึ่งสะอาด
รู้สึกถึงความสะอาดใส มีสุขาให้เราได้ใช้เพื่อนร่วมใจสร้างสุขาอันดี
สอที่สองสะดวก สอที่สามสบาย
สุขาดี มีความสุข ชีวิตเราสดใส
สอที่สี่ถูกสุขาลักษณะ
ทุกวัน เรียนรู้ไปอย่างสุขสม ในโรงเรียนบ้านน้องปุงวิทยาคาร
สอที่ห้า
ทุกครั้งที่เดินผ่านไป
สวยงาม
รู้สึกถึงความสะอาดใส มีสุขาให้เราได้ใช้ เพื่อนร่วมใจสร้างสุขาอันดี สุขาดีมีความสุข ชีวิตเราสดใสทุกวัน เรียนรู้ไปอย่าง